สวัสดีความสุข สวัสดีความโชคดี Activate Mind by Mayu เสียงของหนังสือที่คุณตามหา The Present ของขวัญแห่งปัจจุบันกาล อยู่กับวันนี้เมื่อคุณต้องการความสุขและความสำเร็จ เป็นข้อคิดเพื่อรับมือกับภาวะสับสน หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงพูดถึงการมีสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน แต่ยังก้าวไปถึงการเรียนรู้จากอดีต และการสร้างอนาคตอีกด้วย เรื่องเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องของของขวัญนะคะ อี พี ที่หนึ่ง ปัจจุบัน บางคนคิดว่าถ้าพูดกันถึงของขวัญ ทุกคนก็จะคิดถึงกล่องของขวัญ ที่ด้านในบรรจุไปด้วยสิ่งของต่างๆ ที่มีคุณค่าแทนใจของผู้ให้ ส่งถึงผู้รับด้วยความรัก แต่ของขวัญสำหรับเรื่องนี้มันต่างออกไปค่ะ เพราะเมื่อใครก็ตามได้รับของขวัญชิ้นนี้ จะสนุกกับสิ่งต่างๆมากขึ้น และทำเรื่องต่างๆที่อยากทำได้ดีขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งเราจะเล่าถึงเรื่องนี้ผ่านตัวละครสองคนนะคะ คือชายชราและเด็กชายค่ะ ชายชรามองดูเด็กชายข้างบ้านคนหนึ่ง ปีนป่ายต้นไม้และโหนต้นไม้ ขึ้นลงอย่างสนุกสนาน พร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ บางวันเขาเห็นเด็กชายตัดหญ้าหน้าบ้านอย่างสนุกสนาน เด็กน้อยผิวปากไปด้วยขณะตัดหญ้า ดูเขามีความสุขไม่ว่าจะทำอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป เด็กชายเติบโตเป็นวัยรุ่น เขาเริ่มไม่สมหวังมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าเขากลับต้องการสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ เขาอยากได้เพิ่มมากขึ้น อยากมีโปรเจกต์งานมากขึ้น อยากมีเรื่องตื่นเต้นบ่อยขึ้น เขาเลยคิดถึงชายชราข้างบ้าน ที่เคยพูดให้ฟังถึงเรื่องของขวัญ เด็กหนุ่มอยากได้ของขวัญมากขึ้น จึงกลับไปหาชายชราแล้วถามว่าของขวัญที่จะทำให้ผมรวยได้ไหมครับ ชายชราตอบว่าของขวัญจะทำให้เธอรวยได้หลายแบบ แต่คุณค่าที่แท้จริงของมันไม่ได้วัดกันที่ค่าของเงินเงินทองทองอย่างเดียว แต่คุณเคยบอกผมว่าถ้าผมได้รับของขวัญ ผมจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชายชราตอบว่า ใช่ และเธอจะทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น และประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วย แต่ผมได้รับของขวัญมากมาย แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ ชายชราตอบว่า ถ้าการประสบความสำเร็จมากขึ้นสำหรับเธอ หมายถึงเธอได้รับสิ่งที่เธอต้องการเพิ่มขึ้น ตอนนี้เธอคิดว่าเธอประสบความสำเร็จไหมล่ะ อืม ถ้ามองแบบนั้นก็ใช่ครับ ชายหนุ่มตอบ แล้วทำไมเธอถึงยังมีความต้องการประสบความสำเร็จมากขึ้นอยู่อีกล่ะ ลองคิดตามดูนะ เพราะสำหรับเธอในวันนี้ ความสำเร็จของเธออาจหมายถึงความมีสัมพันธ์ที่ดีกับแฟน กับพ่อแม่ เรียนได้คะแนนดี มีงานพิเศษทำ หรือได้รับคำชมเชยเพราะทำงานดี พอเวลาผ่านไปความสำเร็จของเธออาจหมายถึงการหาเงินได้มากและร่ำรวย และในอนาคตเธอก็อาจจะคิดอะไรต่างไปจากนี้ ซึ่งเธออาจจะยังไม่เข้าใจของขวัญที่ฉันพูดถึงอย่างจริงๆจังๆ แต่ฉันว่าตอนเป็นเด็ก เธอรู้สึก และรู้ว่าของขวัญนนี้ดีที่สุด เธอรู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ตอนนี้เธอแค่ลืมมันไปเท่านั้นเอง ตอนเป็นเด็ก เธอตัดหญ้า ตอนนั้นเธอมีความสุขหรือเปล่า มีความสุขครับ ชายหนุ่มตอบ แล้วอะไรทำให้เธอมีความสุขล่ะ เพราะผมรักในสิ่งที่ผมทำ ผมตัดหญ้าได้ดีจนเพื่อนบ้านขอให้ไปช่วยตัดหญ้าให้พวกเขา ผมได้ค่าขนมเยอะแยะเลย ตอนเธอตัดหญ้า เธอคิดอะไรอยู่ ผมคิดแต่เรื่องตัดหญ้าที่สนาม ผมคิดว่าจะตัดหญ้าตรงที่ตัดยากๆ และรอบสิ่งกีดขวาง จะตัดมันอย่างไร แล้วมันจะตัดออกมาดีได้อย่างไร ส่วนใหญ่ผมจะคิดแต่เรื่องตัดหญ้าตรงหน้า ชายหนุ่มตอบ ถูกต้องเลย นี่แหละ ที่ทำให้เธอสนุกกับงาน เธอมีความสุขกับสิ่งที่ทำ และทำงานประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพมากขึ้นในตอนนั้น นี่แหละ คือของขวัญของเธอ ชายชราบอก แต่เด็กหนุ่มก็ยังค้นหาของขวัญของเขา เขาอ่านหนังสือ อ่านนิตยสาร ค้นหาในอินเทอร์เน็ต ก็ไม่เห็น และไม่มีใครบอกเขาได้ว่าของขวัญที่ชายชราบอกมันคืออะไร หลังจากนั้นสักพัก เขาเริ่มเหนื่อย หมดกำลังใจ เขาพยายามคิดว่าที่ไหนนะที่เขาจะมีความสุขกับการทำงานมากกว่านี้ เขามักใจลอยขณะประชุม เขาคิดว่าเขาทำงานหนัก ทำตามหน้าที่แล้ว เขามาทำงานตรงเวลา เขาคาดหวังว่าเขาจะได้เลื่อนขั้น แต่แล้วเขาก็ได้ข่าวว่าตัวเองเสียตำแหน่งที่คาดหวังว่าจะได้รับไป เขาโมโห เสียใจ ไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เมื่อความโกรธของชายหนุ่มเพิ่มขึ้น คุณภาพการทำงานของเขาก็ลดลง ความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ไม่ดี เขาทำใจเลิกกับแฟนไม่ได้ เขาคิดว่าตนเองทำอะไรผิดไป มันไม่ถูกต้องเลย ชีวิตดูจะมีแต่เรื่องค้างคา ความฝันและเป้าหมายก็ยังไม่บรรลุ ทว่าในที่สุด เขาก็กลับบ้านไปหาชายชราอีกครั้งหนึ่ง ชายชราดีใจที่ชายหนุ่มมาเยี่ยม แต่เขาสังเกตเห็นความหดหู่และไม่มีความสุข ชายชราฟังทุกเรื่องราวอย่างตั้งใจ และไม่ได้ตัดสินว่าสิ่งที่ชายหนุ่มทำถูกหรือผิด ชายชราถามว่า สรุปว่าเธอยังไม่พบของขวัญของเธอสินะ ฉันแนะนำเธอได้เพียงว่าเธอเลิกหาของขวัญอย่างเอาเป็นเอาตาย เธอจะหาของขวัญพบ แท้จริงแล้วมันจะปรากฏชัดเจน ทำไมเธอไม่ลองหาเวลาปลีกตัวออกมาจากสิ่งที่เธอทำอยู่ หรืออะไรเดิมๆ แล้วให้คำตอบมาหาเธอเอง ชายหนุ่มปฏิบัติตามคำแนะนำของชายชรา เขารับคำเชิญของเพื่อนไปพักที่กระท่อมบนภูเขา ระหว่างที่ชายหนุ่มเดินรอบทะเลสาบและคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย พลบค่ำจึงกลับกระท่อม เพราะเริ่มหนาว ในกระท่อมมีเตาผิงอยู่ ขณะที่เขาจ้องมองดูเตาผิง เขาเริ่มประจักษ์เป็นครั้งแรกว่า เตาผิงนั้นสวยงามเหลือเกิน เตาผิงนี้ก่อด้วยหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ ใช้ปูนเพียงเล็กน้อย ผสานให้ก้อนหินติดกัน ช่างที่ทำบรรจงเลือกหิน ขัดหินและวางต่อกันอย่างประณีตที่สุด ชายหนุ่มตระหนักถึงความงามของเตาผิงแล้ว เขาจึงชื่นชมและมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วชายหนุ่มก็ยิ้มออกมา เขารู้สึกมีความสุข เขาสนุกกับสิ่งที่ทำ เขาสนุกกับการอยู่กับปัจจุบัน เพียงเสี้ยววินาทีเขาคิดออก ต้องใช่แน่นอน เขารู้ว่า ของขวัญคือสิ่งที่เคยเป็นมาตลอด คือสิ่งที่เป็นในขณะนี้ ของขวัญไม่ใช่อดีต ของขวัญไม่ใช่อนาคต ของขวัญคือช่วงเวลาปัจจุบัน ของขวัญคือขณะนี้ ชายหนุ่มยิ้มไม่หุบเลย มันช่างชัดเจน เขาสูดหายใจเข้าเต็มปอดและปล่อยตัวตามสบาย เขามองไปรอบๆกระท่อมและชื่นชมมันด้วยท่าทีใหม่ เขาออกไปนอกกระท่อม มองต้นไม้ที่ตัดกับท้องฟ้ายามค่ำคืน มองดูหิมะบนยอดเขา ดูเงาของพระจันทร์ในทะเลสาบ ฟังเสียงนกร้อง เขาไม่เคยสังเกตและสัมผัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแบบนี้มาก่อน ตอนนี้เขารู้สึกสงบและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมานานมาก การอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนั้น และหมายถึงการชื่นชมกับของขวัญที่เราได้รับในทุกๆวัน เช้าวันต่อมาชายหนุ่มตื่นมาพร้อมกับความสดชื่น เขาพบของขวัญของเขาแล้ว เขาอดใจที่จะกลับไปเล่าให้ชายชราฟังแทบไม่ไหว เขาเตือนตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน สูดลมหายใจเต็มปอด และรู้สึกถึงความสงบในตัวเองอีกครั้ง แต่เขาก็ยังมีข้อสงสัยว่า เมื่อเหตุการณ์ปัจจุบันทุกอย่างดีก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่จะต่างไปเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่แย่ เขาคิดว่าเขาจะกลับไปค้นหาคำตอบจากชายชรา เมื่อชายชราเห็นชายหนุ่มเดินมาพร้อมรอยยิ้มและดวงตาสดใส เขาจึงทักไปว่า เธอพบของขวัญของเธอแล้วสินะ ผมเจอแล้วครับ ชายชรายิ้มกว้าง ผมรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขขึ้น และตระหนักว่าผมไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว และก็ไม่ได้กังวลเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จู่ๆ ผมก็เข้าใจว่าของขวัญที่เราให้ตัวเอง แท้จริงคือช่วงเวลาปัจจุบัน คือการจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ แม้ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากที่สุด เมื่อคุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ถูกต้องในขณะนั้น วันนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีพลังกายและพลังใจที่จำเป็นสำหรับจัดการกับสิ่งที่ผิดพลาด ชายชราพูด เมื่อเธอเพ่งความสนใจอยู่กับเรื่องที่ผิดเมื่อใด เธอจะเริ่มรู้สึกว่าพละกำลังน้อยลงตามไปด้วย เมื่ออยู่ในสถานการณ์เลวร้าย เธอต้องมองหาสิ่งที่ถูกต้องให้พบ แม้ว่าจะยากก็ตาม จงชื่นชมและเดินหน้าต่อไปจากจุดนั้น สมมติว่าถ้าปัจจุบันนี้ปวดร้าวจากการสูญเสียคนรักไปล่ะครับ ความเจ็บปวดคือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เธออยากให้เป็น ความเจ็บปวดในปัจจุบันเป็นเหมือนกับสิ่งอื่นๆ คือเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เกิดขึ้นแล้วก็จากไป ให้เธอเผชิญหน้า ยอมรับ และเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เลวร้าย แทนที่จะหันไปสนใจสิ่งอื่น เธอต้องสนใจเรื่องที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น ไม่วอกแวกคิดเรื่องอื่น เมื่อเธออยู่กับปัจจุบันและจดจ่อกับสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นณขณะนั้น เธอจะค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆด้วยตัวเอง จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนั้น ชื่นชมสิ่งที่ดีในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ และเดินหน้าจากจุดนั้น สนใจสิ่งสำคัญณขณะนี้ สนใจสิ่งสำคัญณขณะนี้ เมื่อชายหนุ่มกลับมาทำงาน เขานั่งลงจัดการกับงานที่คั่งค้าง เขาสูดหายใจเข้าเต็มปอด มองรอบตัว และชื่นชมกับสิ่งที่ถูกต้องในขณะนั้น เขาตระหนักว่าเขาอาจไม่ได้เลื่อนขั้น แต่เขายังมีงานทำอยู่ สภาพแวดล้อมที่ทำงานก็ดี มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน หลังจากนั้นหลายสัปดาห์ ชายหนุ่มทุ่มเทกับงานเต็มที่ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าหากเขาต้องการทำงานวันนี้ให้ได้ดี เขาต้องอยู่กับปัจจุบัน จดจ่อกับสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ชายหนุ่มอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เขารู้สึกมีชีวิตชีวาและควบคุมชีวิตได้มากขึ้น เขาเห็นคุณค่าสิ่งที่มี สนใจอยู่กับเรื่องสำคัญในขณะนี้ แต่แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้น งานล่าช้ากว่ากำหนด เพราะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไม่ค่อยทำงาน เขาไม่ได้พูดคุยกับเพื่อนคนนี้ แต่เขากลับบอกกับหัวหน้าแทน หัวหน้าแสดงความไม่พอใจ เขาคิดว่าเขาล้มเหลว มีอะไรผิดพลาดไปหรือ ชายหนุ่มถามตัวเอง นั่งไหลตก รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง เขารู้สึกเหนื่อย เขาตัดสินใจกลับไปหาชายชราอีกครั้ง และพบกันต่อที่ อี พี สอง การเรียนรู้และการสร้างนะคะ